สวัสดีครับพี่กิตครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามความรู้สึกที่ได้เข้ามาเรียนคอร์สเอ่อสร้างสร้างบ้านกับโค้ชชานนท์เนาะ
ครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับพี่กิตเดิมประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ครับ เดิมทีผมเป็นผู้รับเหมาสร้างโกดังสร้างโรงงานอยู่แล้ว อยู่ในวงการรับเหมาก่อสร้างอยู่แล้วครับผม
อืมมาลงเรียนเนี่ยเราอยากทราบเรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างบ้านใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
แล้ววันนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็คือสิ่งที่ต้องการนะครับ สิ่งที่ต้องการคือตัวเองเนี่ยอยู่อยู่ในวงการก่อสร้าง การสร้างบ้านสร้างอะไรอย่างเงี้ยสร้างอยู่แล้ว แต่ในการสร้างบ้านขายเนี่ยรายละเอียดในการจะทำโครงการยังไง เริ่มต้นตรงนั้นอ่ะเราไม่รู้ เราเราแค่มีความรู้เรื่องงานก่อสร้างเฉยๆ
ครับ ครับ
แต่เนี้ยการที่จะเลือกที่ดินมาพัฒนามีหลักการยังไง เลือกมาแล้ว
อืม
เลือกมาแล้วจะทำยังไงกับมันต่อ การวิเคราะห์โครงการวิเคราะห์ยังไง
อืม
ในส่วนพวกเนี้ยแม้กระทั่งการการขายแล้วเราขายสร้างแล้วขายยังไง
อืม
อันเนี้ย
ขายอย่างไรใช่ไหมครับใช้วิธีไหนในการนำเสนอขายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ แล้วเรื่องเรื่องพวกสินเชื่ออะไรเงี้ยเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
อืมครับผม
ซึ่งเรามองว่ามันเป็นโอกาสที่ที่เราสามารถทำได้ ก็เลยตัดสินใจมาเรียน
อ๋อ อ๋อครับผมแล้วก็ผมทราบมาว่าเอ่อได้เทคนิคการขายเนี่ยเอาไปใช้กับธุรกิจของตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม สดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เพิ่งเรียนไปเรื่องเรื่องการยิง
ครับผม
ad การการกำหนดอะไรต่างๆ ในการยิง ad นะครับซึ่งซึ่งทางโค้ชได้สอนไว้ครับ
ครับ
ก็เลยพอกลับไปประมาณไปถึงบ้านประมาณตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ
ครับผม
ก็เลยลองลองปรับวิธีการยิง ad ของตัวเองให้ตามที่โค้ชสอนมาเนี่ย
อ๋อครับผม
นี้ก็เลยเกิดเป็นว่าพอเช้ามาเนี่ยเราได้ลูกค้าเพิ่มมาสามคน ซึ่งนัดไปดูไซต์งานเราให้ให้เราเสนอโครงการอะไรต่างๆ
ครับผม
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ที่ที่เรายิง ad อยู่ประจำเนี่ยคือผมก็มีเพจของผม พอยิงไปแล้วเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์
ยิงยิงอยู่แล้วใช่ไหมครับก่อนมาเรียนนี่ก็มียิงอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มีลูกค้าทักมาไหมครับ
ไม่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอครับ
ครับผม
<laughs> ครับผมหลังจากมาเรียนเมื่อวานปุ๊บกลับไปยิงเลย
ซึ่ง ซึ่งพอไป ครับผม กลับไป ยิงเลยครับ แล้วก็วันนี้ช่วงเช้าประมาณสิบโมงก็มีลูกค้าติดต่อมาจะให้สร้างโกดังนี่หลายท่าน
โอ้โฮ
หลักๆก็คือสามท่านที่ที่นัดว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปดูไซต์งานของผมที่ที่ที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม อืมคุ้ม
อันนี้ก็คุ้มค่า
คุ้มค่านะครับ <chuckles> คุ้มค่านะครับผม
ครับผมคุ้มค่า คือ คือบางทีเนี่ยการการที่เรายิงไปเนี่ยแค่ได้คุยได้นำเสนอแนวคิดในการก่อสร้างของเราเข้าไปให้ลูกค้าพิจารณาเนี่ยแค่นี้มันก็คุ้มแล้วครับ
อืม ครับผม อืมครับผม
คือมันเป็นโอกาส ข้อเสนอให้เขาได้พิจารณาเรา
อืมครับบางทีเรามีดีอยู่กับตัวนะฮะเราเราเราได้นำเสนอไปนะฮะเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะฮะเยี่ยมเลย
นี่ ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เห็นผลเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอดมากๆเลยครับครับก็สุดท้ายนี้มีอะไรที่จะฝากแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สนี้ไหมครับ
ครับ อ่าตัวนี้สำหรับตัวผมนะครับผมมองว่าอ่าคือผมผมใหม่เลยผมยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยเนี่ยอ่าในเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆเนี่ยผมมองว่าโค้ชสอนมาดีแล้ว
ครับ ครับ
ครับซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะพูดตามตรงเลยผมไม่เคยรู้มาก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องเทคนิคในการขายต่างๆเทคนิคในการยื่นสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยคือสำหรับตัวผมเนี่ยมองว่าอ่าคอร์สเนี้ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
ครับ อืมครับผม อืม
ซึ่งก็มองว่าอ่าค่อนข้างที่จะอ่าดูแลลูกศิษย์ค่อนข้างดีด้วยโค้ชชนนท์ซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้มั่นใจมั่นใจครับ
มั่นใจไหมฮะ มั่นใจนะฮะรู้สึกมั่น
ครับจากที่ไม่เคยไม่ไม่กล้าที่จะสร้างบ้านเลยด้วยซ้ำครับไม่ไม่กล้าที่จะไปจับที่ดินซึ่งซึ่งอาชีพผมเนี่ยผมไปเจอที่ดินมาเยอะแยะ
อืม อืมครับผม
ครับแต่ แต่ตอนเนี้ยคิดว่าเนี่ยกลับไปเนี้ยต้องไปทำต้องไปเริ่ม
โอเคครับผม
<laughs> ครับผม ครับผม
ท้ายนี้ก็ปรึกษาโค้ชนะฮะมีอะไรปรึกษาโค้ชได้ครับขอบคุณมากครับพี่กิตครับ
ครับผม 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ